ถ้าวันนั้นให้ทดลองด้วยเดี๋ยวถ้าชอบด้วยเป็นกันทองเลยเดี๋ยวผม
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวนะแก้หมดแก้หมด
เอาเพื่ออะไรมาดีกว่าขายเฉย
ฉันแน่ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม Free Fire ซึ่ง
แต่ถ้าว่าราคามันแปลกๆอ่ะ
วันนี้จะมา
บอก
เล่นปืนใหม่นั่นเอง ที่มีชื่อว่าพาราฟาว เป็นปืนที่โกงมาก ซึ่งทุกคนถามว่าเฮ้ยมันโกงยังไงพี่
ไม่รู้เลย ก็ตีไปค่ามัน
<coughs> โดนยิงปุ๊บ โดนคัดออกทันที
ขายหมดเลย
มีคนบอกอีหยังวะ พาราฟาว ฟาวปะล่ะ <laughs> ฟาวปะน่ะ มีคนว่ามุกอีหยังของมึงเลย
แล้วคู่นั้นน่ะคู่เอาไปน่ะมันราคาไงกับลิเวอร์พูล
พาราฟาวไงแบบเพราะแบบ คนแบบเล่นบอลน่ะเล่นบอลแล้วฟาวอ่ะก็โดนคัดออกปะล่ะ
ลูกแหละ
มุกของมึงดีมากเลย
ได้เท่าไหร่ลูก
เฮ้ยไอ้โกงนะโกงใช้ได้นะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ แต่ก็อย่างที่มุกบอก พาราฟาวมีฟาวจริงๆด้วย คนละฟาวแล้วมีคนบอก โอเค
ผมก็งง
ผมเคยเล่นมุกนี้กับเพื่อนนะ
มาเปิดมา
เพื่อนบอก
เปิดผิดผมว่าเปิดผิดอีกแน่เลยโต๊ะหนึ่งเปิดรูปโลมาโต๊ะหนึ่งรูป
ฮะ ซึ่งเพื่อนบอกว่า
รูปขาว มันไม่ใกล้กันนะ
ปืนใหม่มันโกงยังไงวะอย่างตอนแรกผมพูดว่า
บางทีมันก็เปิดผิดแล้วก็ตามผิดนะ
ปืนใหม่โคตรโกงเลยพาราฟาวอ่ะเพื่อนบอกว่ามันโกงยังไงวะโดนยิง ปุ๊บโดนคัดออกเลย ไอ้เพื่อนว่า
ผมก็ไม่ถูกก็ปวดหัวผม
อะไรวะ พาราฟาวไงฟาวฟาวอ๋อไอ้เพื่อนเฮีย
มานั่งคิดปวดหัว
เอ้ยมันเล่นได้เนาะ
เอาตัวชอบดีกว่า
เฮ้ยนี่ไงเจอสเก็ตบอร์ดแล้ว
เนี่ย
ซึ่งวันนี้มันก็จะมาเปิดเผยบั๊กโลเกตด้วยนะท่านผู้ชม ซึ่งคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงอย่าได้ดราม่าใดๆทั้งสิ้นนะ มีคนคอมเมนต์ใดพี่โลเกตเขาหวังดีอ่ะเขาไม่อยากให้เพื่อนเราทำบั๊กทำโกงช่างแม่งแต่กูจะเปิดเผยอ่ะ <laughs> ซึ่งผมเคยทำไปแล้วนะ <coughs> แต่ก็ยังไม่ค่อยมีใครรู้มากหรอก แต่ไม่แน่ใจนะว่าแบบผมจะทำได้อีกไหมนะ ซึ่งพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะตัดช่วงสอนออกนะตอนนั้นแต่ที่ผมจำได้ เดี๋ยวจะมาสอนนั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยว เปิดมาให้จับ นี่ครับ เกือบตายเลยท่านผู้ชม โอ้ย เจ็บหนักเจ็บหนัก ผมมาเจ็บหนัก เจ็บมากเลย เอายามา7กล่องที่เหลือขอ โอเคประมาณนี้ไปเลยไปต่อ โอเคมา ก็จะยาวๆนะไม่รีบไม่รีบ ซึ่งสามารถทำได้หลายสถานที่นะแต่สถานที่ที่ผมแนะนำ คือหอดูดาวนะแต่ตอนนี้มันเดี๋ยวกูบักละ แต่ตอนนี้มันกำลังโดนลงกินนะซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะทันผมเลยจะทำเป็นสถานที่นี้แล้วกัน คารูลิติว่านะ มาเอา บักแล้วบักแล้วสเก็ตบอร์ดนี่บักบ่อยนะ ปกติเซิร์ฟก่อนอะที่ผมเล่นมันไม่บักขนาดนี้นะ
อะไร เนี่ย
มันไปไหนได้เยอะนะ
เนี่ยผม
มา ขอดูก่อน
เนี่ยผมนี่ผม่เลย
ใช ทำได้อยู่นะยังทำได้อยู่ปะวะ
เดี๋ยว
ยังทำได้อยู่โอเคมาผมจะไปสอนเลย
แต่ชาววัดเนี่ยทางยินวัดนี่
โอเค ขั้นแรกเราก็ต้องมาที่นี่ก่อนนะโอเคผมขอฟาร์มของรอบๆก่อน เพื่อจะได้ยิงคนได้เยอะๆ โอเค
เก้าได้เนี่ย
ปืนนี่มาหน่อยกระสุน
เราไปเช่าที่ชอบเหรอ
โอเคประมาณนี้แหละมา โอเคอันนี้ก็น่าจะพร้อมแล้วซึ่งขั้นแรกนะทำให้ท่านผู้ชมปิดเน็ตก่อน
โอเค เช้าต่อเช้าต่อเช้าไม่ใช่วันเช้าหรือไม่ใช่ฟ้าไม่ใช่วันฟ้าแล้ววัน
ปิดเน็ต
เช้าไม่ใช่บ้านของตี
รอเนี่ยแล้วก็กดนั่งไป
มาที่ร้านนี้มึงใช่บ้านหรือยัง
กดนั่งนะท่านผู้ชม กดนั่งเสร็จครับให้ท่านผู้ชมวิ่งไปนะ เดี๋ยวผมขอทิ้งมีดเดี๋ยวแล้วกันเราทิ้งไม่ได้ลืมโอเคแล้วก็ทำการวิ่งไปถึงตรงนั้นนะ แต่รอก่อน คือมันต้องรีบทำอ่ะให้นั้นเดี๋ยวมันจะเด้งออกนะ แนะนำให้เอาเคลลี่มา เปิดเอาหรอกก็เปิดไม่ได้นะท่านผู้ชม โอเค รีบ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  จากนั้นให้มาที่เครื่องร่อนแล้วก็กดใช้นะ เอากดเปิดเน็ตตอนนี้แล้วก็กดใช้นะกดใช้เรื่อยๆเลย โอเคเน็ตเริ่มมาแล้ว ไม่แน่ใจนะว่าบั๊กได้ไหมถ้าไม่ได้พวกเราก็เล่นต่อ โอเคนี่ จะมาอยู่แบบนี้นะโอเค นี่ฮะก็จะติดบั๊กแล้วท่านผู้ชม ก็จะติดบั๊กแล้วนะโอเค การเปิดเผยบั๊กโลเกตครั้งนี้สำเร็จ โอเคเดี๋ยวพี่โลเกตเขาทำแบบนี้นะ นี่ไงโอ้ได้แล้วนะได้แล้วท่านผู้ชม โอเค โอเคโห ไป มีคนบอกว่าไอทิกที่ <laughs> มา เราไม่ถือสาเลยแล้วคนที่ว่าเรานะเขาไม่รู้เรื่องนะ โอเคชุบไป ผมจะสอนนะ ถึงจะมีคนด่าคนว่าผมอยากให้ผมช่องผมดังก่อนจากนั้นผมก็จะเลิกสอนนะไอ้พวกเนี้ยเพราะผมรู้มันไม่ดีแต่ผมต้องการความดังไว้ก่อนนะ ทุกคนบอกว่ามันไม่แฟร์นะทำแบบเนี้ย ไม่แฟร์แต่ ผมอยากให้ผู้พัฒนารู้ว่าไม่สมควรมีบั๊กแบบนี้ผมเลยต้องสอนไปก่อนนะแล้วผู้พัฒนาก็จะปลดแบนในพวกที่ไม่ดีไปผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่โดนแบนนะแต่ ยังไงก็เอางั้น เย่ ไม่พูดแล้วเจ็บคอไม่พูดหวานซึ้งมาก มา เราจะไปหาคนนะ มาเราจะแอบอยู่ตรงต้นไม้แล้วกัน เชื่อมต่อล้มเหลวอีกแล้ว แต่ไม่แน่ใจนะ เพราะบางทีอาจจะแบบบั๊กแล้วพวกเราเด้งออกได้นะ เออ เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วท่านผู้ชม แล้วก็จะเข้าไปใกล้เพื่อพิสูจน์ว่าพวกเราสามารถทำบั๊กได้นะ โอเค เขาไม่เห็นเขาไม่เห็น แป๊บหนึ่ง นี่นะ เออ ก็ประมาณเนี้ย มันรู้ว่าจะยิงโดนหัว ปึ้ง แตก โอ้โห อ๋อ ไม่ติดช่างเถอะ ไป เขาน่าจะเห็นตัวผมไปอยู่ในตรงนั้นนะ เออ มันน่าจะบั๊ก ซึ่งพี่โลเกต เออ เขาก็ไม่ได้สอนนะ โอเค ก็อย่าไปโทษพี่เขาแล้วกัน แต่ผมรู้เองนะอันเนี้ย เพราะผมมันเชี่ยวชาญเรื่องบั๊กอยู่แล้ว นี่แต่มันก็ขึ้นได้ไม่กี่ขั้นนะ เออ เฮ้ย ขึ้นได้หลายขั้นอยู่นี่หว่า โอ้โห แล้วปืนใหม่ ผมไม่ดีแล้วจังหวะนี้ ที่ 100 เออ โอเคไป เราไปทางอื่นกันดีกว่า ซึ่งคนที่จะเห็นเรานะ ก็จะเป็นคนที่แบบเห็นเราตรงที่พวกเราไปทำบั๊กนะ เนี่ยมันก็จะบั๊กตรงเนี้ย บั๊กบ่อยนะ บั๊กบ่อย โอเค โอ้ ยอดสุดเหวี่ยงสุดเหวี่ยง มา มาดิ รถระเบิดครับ รถระเบิด ไป ให้เจอคนแล้ว งงดิ งงดิ เฮ้ย ใครยิง ใครยิง ตั้งไอวอลครับ ตั้งไอวอลแล้ว เอา ใครยิงหัวเขาวะ เก็บของในศพได้เปล่าวะ เก็บของในศพไม่ได้นะ โอเค ตูดุม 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 ดุม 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 ตะดำ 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 โอเค มันก็ยากนะ ไม่ใช่มันจะแบบง่ายๆ สบายๆ มันก็แบบ โอเค แล้วก็จะอยู่ตรงกลางนี้ ขึ้นไปสูง มา โอเค มันอยู่ไหนกันหมดวะ ฮัลโหล motherfucker มา นี่ไม่ได้ใช้โปรนะเนี่ย แล้วตั้งไอวอลตั้งยังไงวะ ลงไปดีกว่า ประมาณชั้นเนี้ย ตั้งไอวอลได้ปะ Oh my god ตั้งไอวอล ตั้งไอวอลแบบ นี่คือท่าเขาย่อกันนี่ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ปาระเบิดมา เฟียว ไม่ได้อยู่ตรงนั้น อ๋อคนนึงเสียชีวิต อยู่ตรงนี้แหละ โอเค มา เขาอยู่ตรงไหนครับ อะฮัมอะฮัม ใส่วะ อย่าบอกนะเขาว่าไปยิงร่างต้นผมอะ วิญญาณอยู่นี่นะเว้ย คือมันจะมีอีกบั๊กหนึ่งนะตอนนั้นจากที่ผมจำได้ คือมีน้องคนนึงอะแล้วก็ผมอะเคยติดบั๊กด้วยคือ ตอนนั้นผมแบบขอเข้าเป็นเล่นแบบ อันใหม่นะเพราะรหัสผมหายอะ ตอนนั้นใช่ไหม ผมก็เล่นใหม่แล้วพอผมจะใช้เครื่องดีดแล้วร่างผมอะ คือร่างผมมันอยู่ที่เครื่องดีดนะแต่แบบเพราะตัวผมอะมันไปไหนก็ได้แล้วตอนนั้นอะ อันบั๊กนั้นเหมือนกันแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าอันนี้แล้ว แต่ที่รู้ๆมันอยู่ไหนวะ เอ้า หายไปไหนของเขาวะ ปาระเบิดแป๊บ เฟียว อ้าว นี่ต้องขยับใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าบอกนะว่าโปรเหมือนกันเอ้ยอย่าบอกนะบั๊กเหมือนกัน บั๊กแล้วแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเสียชีวิตนี่ไง ตื่นตื่นตื่น มีคนบอกว่า the fuck มันอยู่นอกหมอกนี่หว่า โอเค นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้นะพอคุณได้ที่หนึ่ง โอ เคก็จะประมาณเนี้ยเกิดข้อล้มเหลวนะก็ประมาณเนี้ยแล้วคุณก็ได้คิวได้อะไรตามปกตินะ โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้พี่กดไลค์เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยวันนี้ผมจะเขียนว่ารีวิวปืนใหม่และทำบั๊กที่พี่วินไม่สอนนะโอเค บั๊ก มันไม่ล่าสุดอะเออพูดจริงๆมันไม่ล่าสุดนะ เกมมาต้องได้มึงวะเนี่ย โอ้โหไม่ได้ เฮ้ย ผมเสียไปประมาณ 3,000 บาทเอ้ย 6,000 บาทนะในเกม มันก็ไม่ได้เกม โอเคก็สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย โอ้ยเซิร์ฟไม่ไหนนะ